เพื่อนๆหมดทุกคนวันนี้บ่าวหลายจะพามาปลูกสลีเด้อเนี่ยสลี
สลี่คือข้าวโพดเหรอ
นี่ อ่ะจะพามาปลูกสลีปลูกสลีเด้อมาเด้อมาเด้อมาปลูกสลีช่วยกันเด้ออืมอุ้ยใส่ประมาณนี้ก็ได้
กี่เม็ด
สี่เม็ด
ฉันเห็นเบิ่งหนึ่งนี่บ่แม่นสี่เดะ นู่นอีกฝั่งหนึ่ง <laughs> Say hello there.
Hello there Hello there Hello there
อันนี้ก็ข้าวโพดอีกเหรอ คนละพันธุ์บ่
ใช่
นี่วิว โอ้โห วิวดีมาก บรรยายด้วย กี่เดือนได้กินนี่
สองเดือนครึ่งสองเดือนครึ่งก็ได้กินแล้วในเนทยูข้างบนนะก็ได้กินแล้วนะ
<laughs> ปลูกแบบบ่มีแถวเลยนะ
ไปไหน
<laughs>
ก็ไม่แถวไงไม่ต้องหรอกเพราะว่าถึงจะมีแถวไม่มีแถวมันก็เดี๋ยวก็ต้องลงกระถางอยู่ดี ต้องลงในหม้อต้มอยู่ดี
ก็ซั้นคือบ่หว่านโลด นางนี่เป็นคนขยัน เอานานไหม
พอแล้ว
พอแล้วเนาะ
อืมเพราะว่าเดี๋ยวจะไปถ่ายข้างบนอีกไปถ่ายข้าวโพดที่มันกินได้นะวะ
เอาอีกเอาหลุมนี้ก่อน
รอบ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 ๆเห็นรอบรอบๆปะ
เห็น
ถ่ายรอบรอบๆหมด
เห็นหมด
ใส่เยอะเยอะ พี่เพียนมีอันนี้อีกปะ จอบ นี่เด้อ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  ก็จะได้ประมาณนี้เลยเด้อ นี่อันนี้ได้ประมาณนี้แล้วเนี่ย สลีต้มสลีต้ม นี่